นี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์นะคะ กลุ่มเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงกุ้ง หมู่เจ็ดตำบลนาพันสามอำเภอเมืองเพชรบุรีนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้ค่ะเป็นองค์กรชุมชนประมงท้องถิ่นที่ได้รับงบประมาณนะคะ ในโครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านประมง กิจกรรมสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านประมง ประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มนี้นะคะได้จัดทำโครงการจัดหาหัวเชื้อจุลินทรีย์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตกุ้งทะเลนะคะ แล้วก็วัสดุอุปกรณ์สำหรับการผลิตจุลินทรีย์นะคะ ในวงเงินงบประมาณ หนึ่งแสน บาทนะคะ ให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะคะ ที่ใช้จุลินทรีย์สมาชิกของกลุ่มเนี่ยที่นำจุลินทรีย์ไปใช้ในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยค่ะว่าการใช้จุลินทรีย์ในการเลี้ยงกุ้งเนี่ยประสบความสำเร็จอย่างไรค่ะ
ผมนายสวัสดิ์ ชิมพาลีนะครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งตำบลนาพันสามนะครับ ซึ่งซึ่งได้ ทดลองเลี้ยงแล้วนะครับ จากสูตรของอาจารย์เบิร์ตเนี่ยยอมรับว่าเป็นสูตรที่ดี แล้วก็ช่วยเหลือเกษตรกรได้จริงนะครับ แล้วก็ยืนยันเลยว่าต่อไปเนี่ยผมจะเลี้ยงโดยใช้จุลินทรีย์เป็นตัวหลักในการที่จะเลี้ยงกุ้งของเกษตรกรของของตัวผมเอง นะครับ ผมจะพูดถึงโครงการสร้างความเข้มแข็ง ของกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้ง ชาวตำบลนาพันสามเป็นโครงการของงบประมาณจากกรมประมงมา หนึ่งแสน บาท ได้ซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการผลิต จุลินทรีย์ที่จะใช้ในการเลี้ยงกุ้งทะเลของเกษตรกรตำบลนาพันสามในโครงการที่เราเขียนไว้เราอิงเอกสารอ้างอิงหลักวิชาการของดรเบิร์ต ของกรมประมง ซึ่งมาให้ความรู้กับเกษตรกรในวันชมรมกุ้งของเพชรบุรีในครั้งที่หนึ่งนะครับ ซึ่งอาจารย์ดรเบิร์ตเนี่ยให้ความรู้ว่าการเลี้ยงกุ้งใน กลุ่มจังหวัดฉะเชิงเทราเนี่ยใช้จุลินทรีย์เป็นตัวช่วยในการทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนั้นไม่ต้องใช้สารเคมีเยอะ นะครับ ก็เลยได้นำหลักการและโครงการนี้มาเขียนเป็นโครงการได้งบประมาณสนับสนุนจากกรมประมงมาจำนวน หนึ่งแสน บาท โดยการให้ความอนุเคราะห์ของหัวหน้าประมงอำเภอคือสนับสนุนมาแล้วก็ผอ.ต้นฟาร์มทะเลตัวอย่างได้ให้วิธีการหลักการคิด แล้วก็ผมก็ได้ งบประมาณมาแล้ว ก็สั่งซื้ออ่าจุลินทรีย์ อ่าซึ่งเป็นจุลินทรีย์ปมสอง เป็นปมสองจากศูนย์จุลินทรีย์ปาบูฉะเชิงเทรานะครับของที่อาจารย์สมเกียรติและก็อาจารย์ดรเบิร์ตใช้ นะครับ ประกอบไปด้วยนะหนึ่งจุลินทรีย์ปมสอง สอง อ่ากากถั่วเหลือง นะครับกากถั่วเหลือง นะครับสามลำแป้ง สามลำแป้งแล้วก็สี่ เป็นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลทรายแดง นะครับเป็นน้ำตาลทรายแดง ซึ่งอัตราส่วนในการใช้ นะครับ หัวเชื้อ จุลินทรีย์หนึ่งซอง นะครับต่อน้ำใช้น้ำในบ่อนะครับไม่ต้องไปใช้น้ำประปาให้ใช้น้ำในบ่อเลี้ยงกุ้งเลย หนึ่งถังนี่คือสองร้อยลิตร ใส่ปมสองลงไปหนึ่งซองใส่กากถั่วเหลืองลงไป ห้าร้อยกรัม ใส่ลำแป้งลงไปห้าร้อยกรัม ใส่น้ำตาลทรายลงไปห้าร้อยกรัมครั้งแรกนะครับแต่พอปฏิบัติจริงๆ กากถั่วเหลืองเราจะใช้เพียงหนึ่งร้อยกรัม แล้วก็ลำแป้งแล้วก็จะใช้เพียงหนึ่งร้อยกรัมครั้งแรกที่เราใช้จำนวนห้าร้อยกรัมเพื่อเราเร่งให้มันเกิดจุลินทรีย์เร็วขึ้นพอครั้งต่อไปในในที่การหมักเราก็จะลดอัตราส่วนลงไปโดยกากถั่วเหลืองจะเหลือ หนึ่งร้อยกรัม ลำแป้งก็จะเหลือหนึ่งร้อยกรัมแต่น้ำตาลทรายแดงเนี่ยห้าร้อยกรัมสม่ำเสมอนะครับน้ำตาลทรายแดงเนี่ยจะห้าร้อยกรัมฉะนั้นอัตราส่วนที่ใช้ที่แท้จริงนั้นน่ะผมประยุกต์ขึ้นมาแต่สูตรของดรเบิร์ตเนี่ยจะใช้หนึ่งปมสอง หนึ่ง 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 หนึ่งซอง แล้วก็น้ำตาลทรายแดงห้าร้อยกรัมกากถั่วเหลืองหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็ลำแป้งหนึ่งร้อยกรัมในอัตราส่วนที่แท้จริงแต่ผมเอามาประยุกต์ใช้ ครั้งแรกเพื่อให้มันเกิด จุลินทรีย์ที่หมักเร็วขึ้นแล้วก็ใช้ใช้เครื่องเติมอากาศ ใส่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 น้ำลงไปใส่อุปกรณ์ทั้งหมดลงไปในในถังแล้วก็ใช้ใช้ไม้คนใช้ไม้กวนให้ให้วัสดุสี่ห้าอย่างที่เราใส่พูดเมื่อกี้คนให้มันเข้ากัน แล้วก็ใช้เครื่องเติมอากาศ ทิ้งไว้ จนมีกลิ่นเปรี้ยวหรือ สองวันหรือที่ถ้าทดสอบทางวิทยาศาสตร์ทางกรมประมงก็จะมีจงตรวจสอบได้ว่า พี เอช สี่จุดห้าถึงห้า พอ พี เอช ได้ สี่จุดห้าถึงห้า ปุ๊บ เราก็จะนำลงปล่อยในบ่อขณะที่เราทำการเลี้ยงกุ้งแรกๆเราจะใช้หนึ่งถัง ต่อบ่อถังเราประมาณหนึ่งไร่สองไร่ไอ้บ่อเราจะประมาณหนึ่งไร่หรือสองไร่ก็แล้วแต่เราก็จะใช้แค่ประมาณว่าวันละ หนึ่งถังคือสองร้อยลิตร นะครับใส่ในตอนเช้าส่วนตอนเย็นเราจะมีวิธีการจัดการอย่างไรเราก็จัดการไปแต่ทุกเช้าเราจะใส่สม่ำเสมอในระยะที่เราลงกุ้งหนึ่งเดือน นะครับพอกุ้งสองเดือนปุ๊บเราจะต้องเพิ่มจุลินทรีย์เนี่ยเป็นสองถัง นะครับแล้วก็ใส่ทุกวันทำหลักการเดิมส่วนส่วนวิธีการที่ถ้าเราจะไม่ใช้ไอ้เครื่องตรวจวัด พี เอช เราก็สังเกตได้เลยว่าน้ำในในถังที่เราทำเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวเหมือนกลิ่นแป้งข้าวหมากให้เราได้กินเลยเดินออกมาแล้วได้กินเลยจากนั้นเราก็ไม่ต้องวัดก็ได้เราก็ใช้วิธีการคะเนเอาพอใส่ลงไปปุ๊บน้ำที่เคยแดงข้นเหนียวหรือ หรือที่เป็นขุ่นตะกอนจะมีความใสมีความโปร่ง นะครับพอน้ำโปร่งการเลี้ยงกุ้งเนี่ยหลักการคือเลี้ยงน้ำให้เป็น ทำไงให้เลี้ยงน้ำให้เป็นคือให้น้ำเนี่ยโปร่งใสใสพริ้วอยู่ตลอดเรามองในบ่อเนี่ยถ้าน้ำมันจะใสพริ้วเนี่ยแสดงว่าน้ำเรามีคุณภาพดีและเลี้ยงกุ้งรอดแน่แล้วการใช้จุลินทรีย์ตัวนี้ ในประสบการณ์ที่เลี้ยงที่ผ่านมา ไม่เจออี้ขาวไม่เจอตัวแดงไม่เจอหัวเหลืองไม่เจออีเกียง นะครับเพราะว่าตรงทุ่งที่เลี้ยงอยู่ในขณะที่ผมเลี้ยงกับบ่อของลูกชายเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยไม่มีใครเลี้ยงได้เลย มีและปัญหาอีกปัญหาหนึ่งคือตรงในทุ่งนี้มันไม่มีน้ำ ซึ่งก็ที่ไม่มีใครเลี้ยงเลยก็เพราะว่าปัญหาด้วยคือไม่มีน้ำแต่ที่บ่อของผมกับลูกชายเนี่ยไม่เคยเอาน้ำที่เลี้ยงไปทิ้งสู่แม่น้ำลำคลองหรือสาธารณะเลยเราจะมีบ่อเก็บน้ำของเราไว้เราวิทย์บ่อวิทย์กุ้งเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เราจะเอาน้ำทุกครั้งที่เราเลี้ยงกุ้งเนี่ยไปเก็บในบ่อพักแล้วพอทิ้งไว้ระยะเราก็จะเอาน้ำนั้นกลับมาเลี้ยงใหม่ เหตุผลที่เราทำวันนี้เพราะหนึ่งเราดูแลสิ่งแวดล้อมไม่ให้เกิดความรำคาญหรือสิ่งแวดล้อมที่มลพิษเพราะว่าน้ำเลี้ยงกุ้งเนี่ยมันจะมีความเค็ม นะครับมันก็จะทำสู่สาธารณะทำให้เกิดปัญหาเราก็เลยเก็บน้ำไว้ประโยชน์ของผู้เลี้ยงที่เอาเก็บน้ำไว้คือน้ำที่เราเก็บ ไว้ที่เลี้ยงเนี่ยมันมีแร่ธาตุสารอาหารเยอะมากเราก็ลดต้นทุนฉะนั้น การใช้จุลินทรีย์เนี่ยรับรองเลยว่าผมไม่เคยเลี้ยงกุ้งได้ถึงขนาดสามสิบตัวในร้อยวันเลยแต่พอมาใช้โครงการใช้จุลินทรีย์ดรเบิร์ตเนี่ยเราจัดการง่ายมากน้ำที่ พี เอช เคยแฝง มีอีกประเด็นหนึ่ง ทุกบ่ายสองเราจะต้องวัด พี เอช ในบ่อ ถ้า พี เอช ไม่ ไม่ต่ำลงมากว่า เจ็ดจุดห้า เราใส่ได้ตลอดแต่ถ้าเมื่อไร พี เอช ต่ำลงมาต่ำกว่าเจ็ด จะเจอปัญหาว่าเราต้องลดจุลินทรีย์
อืม
นะครับฉะนั้นเราต้องดูคุม พี เอช ตอนช่วงบ่ายสองด้วยอันนี้หลักหลักหลักการที่สำคัญว่าเราจะต้องควบคุม พี เอช ด้วยเดิมเนี่ยที่บอกผมเนี่ยจะไม่เจอปัญหานี้เพราะว่าบ่อผมทั้งสองแห่งเนี่ย จะเจอปัญหา พี เอช สูง แต่พอใช้จุลินทรีย์นี้เราจะดู พี เอช ไม่เคยตามไม่เคยเกินแปด นี่เนี่ยอันนี้ประโยชน์แล้วก็ น้ำที่เลี้ยง ปกติเวลาจับกุ้งเนี่ยน้ำจะขุ่นคักเหนียวข้น เราจับกุ้ง สามสิบตัวกิโลได้ไปแปดตันครึ่ง ในสองบ่อ นะครับซึ่งไม่เคยเลี้ยงเลย ไม่เคยได้เลยจะมาได้ผลผลิตตอนที่ใช้จุลินทรีย์ปมสองของสูตรของอาจารย์ดรเบิร์ตนะครับจึงนั้นผมจึงเชิญชวนให้กลุ่มเกษตรกร ชาวตำบลนาพันสามเนี่ยใช้เถอะครับ ตรงนี้เราได้งบประมาณมา จำนวนจำกัดแม้นมันจะใช้แต่บ่อหนึ่งต้นทุนคิดแล้วอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท เพราะไอเนี้ยซองหนึ่งตกหกสิบบาท ฉะนั้นต้นทุนมันก็จะค่อนข้างสูงหน่อย แต่ว่าถ้าเราไปเปรียบเทียบกับสารเคมี เปรียบเทียบกับกิจการใช้สิ่งอื่นแล้วตัวอื่นแพงกว่า เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นการผลิตกุ้งที่ลดต้นทุนใช้จุลินทรีย์นะครับปลอดสารเคมีทั้งหมดนะครับ เราไม่เคยใช้สารเคมีเลยที่บ่อเรา ที่สามารถที่จะไปตรวจได้เลย เวลาเราจะจับกุ้งประมงก็มาตรวจคราวที่แล้วของบ่อลูกชายตรงนี้สองบ่อ ได้ไปแปดตันสี่
กี่ไร่คะพื้นที่
บ่อละประมาณ
สองบอลแล้วสองไร่ครึ่ง
สอง สองไร่สองไร่ครึ่งนะครับร้อยวัน
แล้วระหว่างเลี้ยงนี่คือโรคอะไรก็คือไม่มี
ไม่มี
แล้วก็ลดสารเคมี
ขี้ขาวที่เจอปัญหาอยู่ในทุ่งนี้ ไม่เจอ
อืม
ที่กินไอ้ตัวนี้
อืมใช้จุลินทรีย์
ใช้ไม่ได้กินนะครับเออ
คุณภาพน้ำคุณภาพน้ำ
ลืมอีกอย่างหนึ่งเสร็จแล้ว เอา
เก้า
จุลินทรีย์ที่เราหมัก
เก้าสี่
เอาไปคลุกอาหาร ก่อนที่เราจะให้อาหาร
อ๋อ
สี่บ่อบ่อห้าสองร้อยสี่
เอาไปคลุกอาหารด้วย คลุกอาหาร สมมุติว่าเราจะให้อาหารตอนแปดโมงเราไปคลุกอาหารทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วก็เอาไปใส่ฟรีเออ ตอนเย็นไอตอนเที่ยงก็เหมือนกันเราก็จะคลุกไว้ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนะครับ เอาไปคลุกอาหารให้กินด้วย
กุ้งเรากุ้งกุ้งกินอาหารดีดีขึ้นดีไหมคะ
ดีขึ้น ดีขึ้น
ดีขึ้นเลยเราเห็นเลยเห็นได้ชัดเลย
ใช่แล้วกุ้งตัวใสไม่มีอะไรเลย อันนี้คือประสบการณ์ที่ใช้ทั้งทั้งสี่บ่อนะครับฉะนั้นเดี๋ยวเตรียมลงใหม่แล้ววันที่สิบที่จะถึงเนี้ยจะลง แล้วก็จะใช้สูตรเนี้ยต่อ คงจะต้องสั่งจุลินทรีย์เพิ่มและเพราะมันไม่พอกับการใช้
ลองลองภาพรวมๆว่าช่วงที่ยังไม่ได้ใช้จุลินทรีย์อะค่ะผลผลิตผลผลิตที่ได้แล้วก็ต้นทุนเนี่ยประมาณเท่าไหร่แล้วหลังจากใช้จุลินทรีย์เนี่ยต้นทุนเนี่ยมันเท่าไหร่มันมันทำให้เราลดต้นทุนเยอะไหมอะไรเงี้ยค่ะพอพอจะประเมินได้ไหมคะ
คือที่หัวหน้าแก่นถามเนี่ยโอเคครับ มันลดต้นทุนแน่ได้ได้ผลผลิตมากกว่าแน่ แต่ปัจจัยอื่นมันก็เข้ามาเป็นตัวประกอบในตัวในเหตุผลของราคากุ้งนะครับ ฉะนั้นไอการลดต้นทุนเนี่ยมันลดแน่นอน แต่ไอการได้กำไรหรือได้เงินมากน้อยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับราคากุ้งด้วย
ช่วงนั้น
นะครับ ฉะนั้นแต่การใช้สารเคมี หรือการทำให้อัตรารอด การได้จำนวนกุ้ง แล้วก็อัตราการเติบโตเนี่ยดีกว่าแน่นอนตั้งแต่เคยเลี้ยงมานะครับฉะนั้นเราจะไปประเมินออกมาเป็นตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้ เพราะว่าราคากุ้งมัน
ๆเพราะราคากุ้งไม่เหมือนกัน
มันที่เราจับไปเนี่ยสามสิบตัวราคากุ้งแค่ร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ณวันนี้หกสิบตัวสี่สิบตัวที่ที่แพในห้องเย็นเนี่ยหกสิบไอ้สี่สิบตัวร้อยเจ็ดสิบห้า
แล้วขนาดขออนุญาตถามนิดขนาดกุ้ง ระยะเวลาการเลี้ยงอะค่ะ ขนาดกุ้ง
ร้อย
ถ้าไม่ได้ใช้จุลินทรีย์นี่
ไม่ตัวเท่านี้
ไซส์กี่ตัวกี่ตัวโลแล้วก็หลังจากใช้จุลินทรีย์แล้วกี่ตัวโล
ความ ละตอนที่เราเลี้ยงไม่ได้ใช้จุลินทรีย์ก็อยู่ไม่เกินอย่างเก่งก็ได้สี่สิบห้า
สี่สิบห้าตัวโลกี่วันคะอ๋อระยะเวลาเท่ากัน
ในระยะเวลาเท่ากัน เท่ากันอย่างเก่งก็ได้ไม่ไม่เกินสี่สิบห้าสี่สิบหก
แล้วแล้วหลังจากเลี้ยงใช้จุลินทรีย์
ตอนระยะเวลาเท่ากันได้ถึงสามสิบตัว
อืม
แล้วมันอยู่กับองค์ประกอบอื่นอีกนะมันอยู่กับพันธุ์ลูกกุ้ง
ค่ะ
พอบ่อของลูกชายอ่าเราก็ระยะเวลาเท่ากันแต่ได้กุ้งละในในอัตราห้าสิบตัวอันนั้นมันอยู่องค์ประกอบนั้นด้วยจะบอกว่าได้เป็นสูตรแน่นอนตายตัวไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ
มันอยู่ที่เราได้ลูกกุ้งมาแต่ละงวดอยู่ที่เราได้ลูกกุ้งมาที่คุณภาพมันดีหน่อยที่เอามา
เราคุณภาพของกุ้งแล้วก็ราคาด้วย
ใช่ และราคาอันนี้
แต่อย่างอย่างน้อยเราก็เห็นชัดแหละว่าเลี้ยงจุลินทรีย์เนี่ยจะดีกว่า
ปัจจัยภายนอก
ลูกชายผู้เลี้ยง
ค่ะ
ผมเนี่ยเป็นเป็นผู้ผู้เสริมเอามา
น้ำน้ำก็สวยขึ้นนะครับ ที่ใช้
คุณคุณรายงานตัวนิดนึงค่ะ คุณคุณอะไรคะ
ธนากรครับสินธารี
อ่าคุณธนากรนะคะฉิมพาลีก็เป็นหนึ่งในเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งนะคะ ที่ได้รับเงินงบประมาณ จากการใช้จุลินทรีย์นะคะ เดี๋ยวลองให้คุณธนากรลองพูดว่าการใช้จุลินทรีย์เนี่ย
ครับ
กับไม่ใช้จุลินทรีย์เนี่ยเราเห็นชัดเจนอย่างไรค่ะ
ก็ชัดเจนตรงที่ว่ากุ้งผมร้อยวันแอมโมเนียในไตศูนย์นะไม่มีไม่มี
อ่าเนี่ยอันนี้วิชาการ
แต่ปกติจะใช้ก็จะมีขึ้นอยู่แล้วครับ ไม่ถ้าไม่ใช้ก็อีกอย่างก็คือน้ำโป่ง พี เอช เช้าบ่ายต่างกันไม่เยอะนะครับก็ดี
มันดีของจุลินทรีย์
ใช่ครับ
แอมโมเนียในใต้ไม่ขึ้น
ใช่ครับร้อยวันอยู่แค่แค่ศูนย์นะครับที่จับไปก็คือแค่ศูนย์แล้วก็ถ้าผมใช้มาก็ทั้งหมดแปดแปดแปดชุดแล้วแปดบ่อแล้วครับแล้วก็ก็ยังก็ยังเดิมแนวทางเดิมได้
น้ำ น้ำปกติมันจะขุ่น
ได้หนึ่งรอบแล้วตอนตั้งแต่ใช้หนึ่งรอบใช่ไหมเราหนึ่งรอบ
ใช่ครับปีครบปีละหนึ่งปีแล้ว
ค่ะ
ก็ทำสี่สิบตัวห้าสิบตัวมาตลอด
ก็คือยืนยันเลยว่าต่อไปนี่ก็จะใช้จุลินทรีย์แล้ว
ครับต้องใช้ครับ
<laughs> ใช้จุลินทรีย์
เพราะผม
ใช่
แล้ว
ผมปกติผมไม่เคย
ยืนยันเลย
ผมไม่เคยเชื่อ
ไม่เชื่อ
ค่ะเป็นเด็กรุ่นใหม่ไม่เชื่อเรื่อง
ครับ
ไม่เชื่อ
จุลินทรีย์
ผมไม่ค่อยเชื่อ
ค่ะ
อืม
แต่พอมาใช้จริงอ่ะใช่ครับ น้ำมันโป่ง
อืม
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณมากค่ะเดี๋ยว